บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด Foremost Calcimex Isuzu D-Max Gold Series PTT B5 Plus โรวิต้าเทสตี้ อีโน น้ำดื่มตราสิงห์ ภูมิใจเสนอ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอกันเช่นเค่ย
ใช ว่าแต่ว่าวันนี้มียาแดงไหม
มีครับนี่
อ่า
เลย
โอ้โหเป็นแผลสิเป็นแผลเป็นแผลเป็นแผลก็เลยต้องใช้ยา
ผมเป็นแผลที่ เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห
อะไร
มันยาวเงี้ย
อ้าวก็เป็นแผลไงเอายาแดงทานี่แล้วก็สมานแผล
อ๋อสมานแผลใช่ไหม
สมานแผล
นี่ทาชุ่มๆนะชุ่ม
ไม่ต้องไม่เยอะมากดิ
อ๋อเหรอแผลเล็กแผลใหญ่
ฮะ
เอ้ย
อะไร อะไร
เขาป่ามันเป็นแผลที่ไหนเนี่ย
เป็นแผลที่กระเพาะ ก็ใช้ยาแดงเนี่ยทาที่กระเพาะ
ไอ้บ้ายาแดงเข้าป่ามาได้ไงเขาเขียนอยู่นี่ไม่เห็นเลยห้ามรับประทาน
ฮะ นี่ไม่ได้รับประทานใช้ทาแผล
จะบ้าแล้วไม่ได้
ฮะ
เป็นแผลในกระเพาะเป็นกระเพาะอักเสบเลยก็ต้องไปหาคุณหมอ
เราจะหายปุ๊บจะเอาพลาสเตอร์ปิดอีกเลยมันจะได้เรียบร้อยจะได้สมานแผล
ไหนแปะไงอ่ะ
แปะยังไงเหรอนี่ไงก็เอานี่ไปเอานี่เอาไม้ไปสิ
แปะ ไหนแล้วไม้นี่เหรอ ยังไงเอาพลาสเตอร์เข้าไปเอาไม้กระทุ้งเข้าไปใช่ไหม
น้อยกระตุ้งเข้าไป
มาเอาพลาสเตอร์เข้ามาเอาไม้กระทุ้ง
ไอ้บ้าไอ้บ้า พอแล้วแปะแล้วแปะเรียบร้อย
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคกระเพาะอักเสบกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
หมอครับสวัสดีครับ
ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นุสนกลัดเจริญ ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
คุณหมอครับ
คุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เนี่ย ผมปวดท้องครับคาดว่าคงเป็นแผลในกระเพาะครับก็เอายาแดงนะฮะมาทาก็หยอดเข้าไปทาข้างใน
เอางั้นเลยเหรอ
เนี่ย
ฮะ
เขาห้ามรับประทาน
อ๋อก็ครับ
จริงๆแล้วในกระเพาะอาหารเราที่มันปวดท้องเลยเขาบอกเป็นแผลนี่มันคือยังไงฮะมัน
แผลกระเพาะอาหารก็คล้ายๆกับแผลเล็กๆในปากเคยไหมฮะเวลาปากเจ็บมีแผลเล็ก
ฮะ อ๋อครับเป็นเหมือนร้อนในเป็น
ร้อนใน
ๆแผล
เหมือนร้อนใน
นะฮะ
ร้อนใน
เรากัดปากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะใหญ่กว่าก็ได้
ครับ
อ๋อ
คือเวลาที่แผลเริ่มมันก็เริ่มจากเล็กๆก่อนแล้ว
อ๋อ
อ่าฮะ
ครับ
ก็ค่อยๆขยายใหญ่นะฮะ
ฮะฮะ เราจะเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะแผลในกระเพาะอาหารเนี่ย
เหรอฮะ
ที่บอกว่าโรคกระเพาะเนี่ยไม่ใช่หนึ่งโรคมันหมายถึงโรคของกระเพาะอาหาร
ครับ อ๋อ
มีเยอะแยะมีอีกหลายสิบโรคนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
ฮะแต่ว่าโรคที่
โอ้โห วันนี้เป็นความรู้นะ
คนทั่วไปอาจจะคุ้นเคย
ครับครับ
ครับ
นะก็เช่นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ
ครับ
โรคแผลกระเพาะอาหาร
อ๋อ
อันนี้เป็น
อันนี้อันเดียวกันไหมฮะ
ที่เราได้ยินกันบ่อยๆมันเป็นช่วงเวลามากกว่าคือเริ่มจากน้อยๆก็คืออักเสบ
อันเดียวกันไหมคุณหมอ อ๋อมันเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในวิถีเดียวกัน
อยู่ในวิถีเดียวกันอยู่
อ่
ครับ
ในวิถีขอบคุณมากครับ
าอยู่ในวิถีเดียวกัน
อ่
อยู่ในวิถีเดียวกันนะครั
นี่นี่
า
บ
นี่นี่ไอ้คุณหมอฮะแล้ววิถีสุดท้ายของมันจะกลายเป็นมะเร็งเลยไหมฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ คงไม่เป็นอย่างนั้น
สรุปแล้วโรคกระเพาะอักเสบกระเพาะอาหารอักเสบ
กระเพาะอาหารอักเสบ
คืออะไรฮะคุณหมอฮะ
สมมติว่าถูกยุงกัดนะครับ
เกิดจากอะไรอะไรอย่างนี้ ครับ
ครับ
เกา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 ผิวหนังเป็นไงบวมแดง
บวม
บวม
ขึ้นมา
ครับ
ถลอกด้วย
บวมแดงจับดูอุ่นๆ
ครับครับครับใช่อย่างนั้น
นะฮะ บวมแดงๆนี่เราเรียกว่าอักเสบนะฮะในทำนองเดียวกันคล้ายๆกระเพาะมีอะไร
อ๋อ ไปขูด
ไปรบกวนอันนี้รูปภายในกระเพาะอาหาร
ฮะฮะ
ครับ
นะครับ อันนี้เขาขยายว่าถ้ามันเป็นปื้นเป็นผื่นคล้ายๆผื่นอันนั้นก็แสดงว่าเยื่อบุกระเพาะก็คือผิวหนังด้านในของกระเพาะเนี่ยมันอักเสบ
ฮะ อืม
โรคกระเพาะอักเสบนั้นคือภาวะที่กระเพาะอาหารเกิดการอักเสบบวมแดง ซึ่งเกิดจากกระเพาะอาหารถูกบางสิ่งรบกวน ทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้น จนเยื่อบุของกระเพาะเกิดเป็นผื่นและอักเสบ ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อาจลุกลามกลายเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้เลยทีเดียวครับ
อ้าวคุณหมอแล้วมันอะไรมันจะไปถูมันยังไง
อาหารไม่ได้ไปถูถ่ายอย่างนั้นนะครับแต่อาหารบางประเภทเนี่ย
อืม ฮะ
อาจจะไอ้ส่วนประกอบมันอาจจะมีฤทธิ์ที่ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหารผมยกตัวอย่างที่อาจ
อ๋อ
ครับ
จะพอมองเห็นภาพนะครับ
ครับ
ยาบางชนิดเราทานลงไปแอสไพรินคงรู้จักดีใช่ไหม
อ่าฮะฮะ
อ๋อครับ
แอสไพรินเนี่ยนะฮะเป็นยาดีมากสำหรับรักษาได้สารพัดโรค
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเยื่อบุกระเพาะอาหารของเขาไวกับยาบางชนิดนะครับ
อืม
ครับ
เขาก็อาจจะมีการอักเสบอันนี้จะเห็นง่ายๆว่าสิ่งที่เข้าไปทางปากเนี่ย
ครับ ฮะ
ครับ
ทำให้อักเสบได้
อืม
อ๋อ
ตอนนี้สิ่งที่เข้าไปทางปากมันไม่ได้มีแต่เฉพาะสารเคมี
ครับ
ยังมีสิ่งมีชีวิตก็มีก็คือเชื้อ
อ๋อ
เป็นโรค
โรคเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
เออ
นะครับ
ครับ
ครับอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย แบคทีเรียหลายๆชนิดส่วนใหญ่เนี่ยพอถึงกระเพาะอาหารเนี่ยมักจะตายเพราะอะไรเพราะกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีน้ำย่อยน้ำย่อยนี่มีฤทธิ์เป็นกรด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมันก็ฆ่าเชื้อได้แต่มี
อืม อืม
อ๋อ
ครับ
แบคทีเรียชนิดเดียวเท่านั้นนะ
อืม
ครับ
ซึ่ง วิวัฒนาการมาดีมาก
เชื้อชั่วฆ่าไม่ตาย
อา
งั้น
เอ้ยแบคทีเรียชนิดนี้เป็นผลทำให้เกิด
อ๋อเหรอครับ
แบคทีเรียชนิดนี้ฮะ
กระเพาะอาหารอักเสบเหรอฮะ
ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้นะฮะ
ฮะฮะ
มีชื่อเรียก
ไหนฮะไหนฮะ
ว่า Helicobacter นะฮะชื่ออาจจะฟังยากนิดเวลาเคลื่อนไหวก็จะหมุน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 ไป
นั่นแน
อ๋อ่เหรอครับ
ก็เลย
นั่นแน่
ชื่อก็เลยไปฟังดูคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์
อ๋อครับครับครับโอ
อ๋อ
้
สมัยดั้งเดิมเนี่ยเรามักจะคิดกันว่าโรคกระเพาะอาหารอักเสบก็ดี
ฮะ
โรคแผลกระเพาะอาหาร
ฮะ
ก็ดีเนี่ยนะฮะ
ครับ
เกิดจากกรดมันออกมาเยอะไปแล้วมันทำลายเยื่อของตัวเอง
ไอ้กรดออกเยอะๆนี่มีส่วนไหมฮะ
มีส่วนถ้าอักเสบแล้วคนคนนั้นบังเอิญมีกรดมากโดยธรรมชาติของเขาอยู่
ครับ
นะครับทั้งแบคทีเรียทั้งกรดนี่ก็จะ
อืม ผสมกันเลย
ช่วยกันอีลุงตุงนางเลยตอนนี้ช่วยกันโจมตีกระเพาะอาหารก็จะอักเสบเป็นแผล
โอ้ โอ้
สรุปว่าสาเหตุที่ทำให้กระเพาะอาหารอักเสบได้นั้นมีดังนี้ครับ 1. อาหารหรือยาบางชนิดที่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร เช่น ยาแอสไพริน หรือยาแก้ปวดข้อปวดกระดูกบางชนิด 2. แบคทีเรีย โดยปกติแบคทีเรียจะไม่สามารถทนกรดในกระเพาะได้นะครับ แต่ยกเว้นเจ้าแบคทีเรียที่ชื่อเฮลิโคแบคเตอร์ซึ่งส่งผลให้กระเพาะเกิดการอักเสบได้ 3. มีกรดในกระเพาะมากเกินไป ปกติกระเพาะคนเราจะสามารถทนต่อกรดได้อยู่แล้ว แต่ถ้ากรดในกระเพาะมีปริมาณมากเกินไป กระเพาะก็อาจจะทนไม่ไหวและอักเสบได้ในที่สุดครับ
ผมได้ยินมาว่าคนที่เครียดบ่อยๆเนี่ยจะเป็นโรคกระเพาะ
เป็นได้ครับก็คือไอ้กรดที่หรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวกระตุ้นหลายอย่างอาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นกรด
ครับครับ ครับ ครับ
ฮะ
สมองก็เป็นตัวกระตุ้น
ครับ
แค่เรานึกอยากทาน
ฮะ
มันก็
เป็ดย่างมะนาวดองอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อมันก็มาแล้วใช่ไหม
แค่นั้นนะฮะน้ำลายก็ชักจะเริ่มนั่นละ
ว่าจะเลิกแล้วฮะ
น้ำย่อยก็ชักจะนึก
มาแล้วอ๋อ
อ๋อ
บ่อยๆเดี๋ยวก็หิวแล้ว
นึกโอ้
อ๋อ
นะครับ
โหจินตนาการ
บอกเลย
เพราะฉะนั้นคนที่เครียดวิตกกังวลมากๆมีปัญหาสารพัดนะฮะครับ บุหรี่ยังไม่ได้พูดถึงอันนี้
ครับ
อืม
บุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุร่วมที่เจอบ่อยมาก
โอ
นะครั้บถ้าสูบบุหรี่มากเนี่ยหนึ่งเป็นง่ายสองหายยาก
โอ้
นะฮะ
เพราะอะไรคุณหมอ
เหล้าเองเหล้าหมายถึงแอลกอฮอล์นะ
ครับ
แอลกอฮอล์ฮะ
สุราเบียร์ไวน์เนี่ย
ครับ
แอลกอฮอล์ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ย
อ๋อ
ก็ระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะได้นะครับ
คุณหมอฮะ
โอ
ทีนี้
้
เรามีวิธีการสังเกตไหมฮะว่าเอ๊ะเราปวดท้องมันยังไงฮะมันอาการนะอาการ
อาการใช่ไหมฮะ ปวดแน่นจุกเสียดไม่สบายบริเวณเนี่ยหน้าท้องช่วงบน
หน้าท้องช่วงบน
แถวๆเนี้ยที่เราก็มักจะรู้สึกว่ากระเพาะเราอยู่ในเหนือ
เหนือสะดือเลยฮะ
ตรงนี้
สะดือ
เหนือสะดือ
ตรงนี้
นะฮะบางทีเรียกว่าลิ้นปี่ลิ้นปี่ก็คือบริเวณแคบๆลงมานิดหนึ่ง
ครับ
นะ
ตรงนี้
นี่คืออาการหลักๆนะครับแต่นี่อาการพวกนี้ก็จะแตกต่างกันแล้วแต่เกณฑ์อายุนั้นยิ่งอายุมากเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ
ทนเปล่าคุณหมอ
โรคกระเพาะอาหารเนี่ยอาจจะเงียบๆ ถึงได้มีหลายๆคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเป็นแผลบวะกระเพาะทะลุไป
ฮะ อุ้ย โอ้นี่อาการก็ทราบไปแล้วคุณหมอฮะเรามีวิธีการตรวจไหมฮะคุณหมอฮะเรื่องของกระเพาะ
ครับ วิธีการตรวจกระเพาะอาหารนี่มี2วิธีหลักนะครับ
อ๋อครับ
วิธีที่ใช้กันมา นานมากแล้วแล้วก็ยัง
ครับ
ครับ
ใช้อยู่พอสมควร
ครับ
ครับ
ก็คือให้ดื่มแป้งขาวๆลักษณะคล้ายๆนมสด
เพื่อ
ครับ
แป้งอันนี้ก็จะลงไปเคลือบในกระเพาะในอะไรแล้วเราก็
อะไรฮะ อ๋อ
นำคนไข้ไปถ่ายภาพเอ็กซเรย์เราจะไม่เห็นรายละเอียดมากนัก
ครับ
ครับ
ปัจจุบันจึงนิยมตรวจโดยวิธี ใส่กล้องตรวจลงไปนะฮะ
เหมือนกับกล้องอันที่วันนั้นผมไปตรวจไอ้ทวารหนักเอ้ยไม่ใช่ทวารหนัก
ลำไส้ใหญ่
เล่น
ลำไส้ใหญ่ครับ
เล่นซะตกใจเลย
ลำไส้ใหญ่คุณหมอเป็นกล้องส่องเข้าไปแล้วก็เป็นเข้าไปแล้วก็มีปากคีบนี้
ครับ ฮะฮะ
นี่
ลักษณะแบบเดียวกันแต่ว่า
อ๋
อ๋อ
กล้องลำไส้ใหญ่
อ
ก็จะขนาดใหญ่กว่านะครับ
ครับ
คุณหมอผมขอดูกล้องตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะคุณ
คุณหมอเขา
ฮะเชิญครับเชิญ
หมอฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมเจ้ากล้องที่ใช้ส่องเข้าไปดูกระเพาะกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรและกระเพาะที่อักเสบนั้นจะน่ากลัวขนาดไหนสักครู่ครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณแบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่างดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวันแคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่สำหรับชีวิตทุกดีไซน์ ดีเซลนวัตกรรมใหม่ PTT B5 Plus ดีต่อรถดีต่อโลก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเคี้ยวโปรวิต้าเทสตี้อร่อยดีมีประโยชน์
นี่คือกล้องตรวจกระเพาะอาหารนะฮะ อันนี้คือช่วงที่เอาไปทำงานนี่คือช่วงทำงานนะฮะ
อ๋อ เดี๋ยวครับคุณหมอฮะ
อันนี้อันนี้
ใส่ในปากเราเข้าไปอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณหมอมันขนาดไหนครับเนี่ย
อ๋อ
ดูขนาดหน่อยนะฮะ ครับ
โทษนะครับ
นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะอ๋อนี่ไงนี่ไงคุณติ๊ก
ประมาณ
อ๋อเข้าไปนี่
อ๋อนี่ไงส่องดูไงนี่
กระเพาะจะเห็นครับ
อ๋อ
ไงอ๋อ
อันนี้ทั่วกระเพาะเลยป่ะฮะ
ทั่วเลยครับทั่ว
ก็ดูดิงกแงกงกแงกไอ้มันกระดึกกระดึกกระดึกได้เหมือนอันนั้นไหมคุณหมอฮะ
เลย
เฮ้ย
มี
อ๋อนี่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 เนี่ย
เฮ้ยมันเลี้ยวได้ด้วยเลี้ยวได้ด้วยอ๋อเลี้ยวได้ด้วย
นี่ไงเลี้ยวได้ไง เลี้ยวได้ไง
ทางมือซ้ายของผมนี่จะถือ ปุ่มควบ
ครับ
คุมทิศทางนะครับเลี้ยว
อ๋อครับ
อืม
ซ้ายเลี้ยวขวา
ฮะ
ข้างบน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อันนี้
รู้เนี่ย
ไฟฉายเล็กๆรูนี่สำหรับ
โอ้ครับครับครับ เครื่องมือ
ฉีดน้ำแล้วดูดน้ำออก
ครับ
เป่าลมด้วยนะฮะเพราะกระเพาะนี่มันแฟบอยู่เราต้องเป่าลมให้พองออกซะก่อน
อืม
ถึงจะมองเห็น
อืมครับ
ตรงนี้เป็นช่องอุปกรณ์
ครับ
ครับ
นะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นสายเพราะมันจะต้องใส่เข้าไปในช่องเล็กๆเนี่ย
ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
อุปกรณ์นี้ มีตั้งแต่ปากคีบเล็กๆนะฮะเป็นแปรงสำหรับไปเขี่ยเอา
ฮะ
มูกเอาเยื่อมาตรวจก็ได้นะครับมีหลายอย่าง
เยื่อ
อืมคุณหมอแล้วอันนี้เราไอ้ทางนี้เพิ่มเราบันทึกภาพไว้ได้ด้วยเลยไหมฮะคุณหมอฮะ
ครับ บันทึกภาพตลอดนี่คือกล้องวิดีโอไงครับ
อ๋อ อ๋อบันทึกภาพไว้ตลอด
ดังนั้นสัญญาณภาพนี่ก็จะเข้าไปในเครื่อง
ครับในเครื่องเขาก็บันทึกไว้คุณหมอพอมีภาพของคนที่เป็นกระเพาะอาหารอักเสบไหมฮะกระเพาะอักเสบ
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูภาพกันจริงๆเลย
ลองดูตรงนี้นิดนะฮะ
นี่
และนี่คือภาพของการส่องกล้องดูกระเพาะอาหารที่อักเสบและเป็นแผลนะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นแผลมากๆก็จะมีเลือดออกในกระเพาะให้เห็นเลยนะครับ และถ้าเราถ่ายภาพกระเพาะอาหารที่อักเสบมาดูเป็นภาพนิ่งกัน ก็จะเห็นผื่นแดงๆที่ผิวของกระเพาะอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ
คุณหมออย่างนี้เรารักษาไงอะแบบสมมติรักษาไง
ทานยาครับยาสมัยนี้ปัจจุบันมียาหลายขนาดซึ่งมีฤทธิ์ดีมากแต่นี้ในการตรวจเนี่ยเรานอกจากมองหาการอักเสบ
ครับ ครับ
ฮะ
แผลกระเพาะอาหารแล้วนะฮะ
ครับ
เรา ต้องเขี่ยชิ้นเนื้อมาดูด้วยว่ามีไอ้เจ้าแบคทีเรีย
ที่ว่าเนี่ย
Helicobacter
ครับ
เฮลิคอปเตอร์
ครับ
เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
Helicobacter ตัวนี้หรือเปล่า
ครับ
ครับ
เพราะว่าจะต้องรักษาควบคู่ไปพบว่าโอกาสที่แผลจะกลับเป็นใหม่เนี่ยน้อยมาก
เพราะไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้ว นะฮะ
คุณหมอฮะนี่ถ้าตรวจอันนี้เรายังไงฮะต้อง หลับไหม
ส่วนใหญ่เราจะให้คนไข้หลับเพื่อความสะดวกสบายนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องหลับไม่ได้หมายความว่าทุก
อ๋อ ครับ
ไม่หลับก็ได้
คนต้องหลับไม่หลับก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมอยากให้คุณหมอตรวจคุณติ๊กดูหน่อยนะครับแต่ว่านี้เขาไม่ชอบอึกอักอักเดี๋ยวเอาให้หลับก่อนแล้วกันนะครับคุณหมอครับ
อ่ะ
หลับสนิทเลยนะครับ
เดี๋ยว
แป๊บนึงเดี๋ยว
ต่อหน้าหมอนะต่อหน้าหมอ
เอาให้หลับ เอาให้หลับไง
หลับใช้ยาอยากใช้ยาฉีด
เพราะอ๋อมียาเหรอฮะ
ยาฉีด
ใช้ยาเหรอฮะ
ใช้ยาฉีด
คุณหมอครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรวจคุณหมอพาผมไปตรวจหน่อย
ครับ ฮะยินดีครับ
ต้องเปลี่ยนชุดต้องอะไรไหมฮะ
งดน้ำงดอาหารมาหรือยังครับ
หัวงดแล้วคุณหมอ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย
ตั้งแต่
งดแล้ว
ครับ
เกิน8 ชั่วโมง
ครับมา
ครับ
ได้ครับคุณหมอครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวคุณหมอเป็นคนตรวจใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมตัด
ครับครับครับ
เมื่อคุยกับคุณหมอเสร็จแล้ว งานนี้คุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็จะขอลองตรวจกันละครับ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะเริ่มทำการส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารของคุณติ๊กกันละครับ แต่ก่อนทำการส่องกล้อง คุณพยาบาลต้องทำการติดเครื่องวัดความดันและชีพจรกับคุณติ๊กซะก่อน เพื่อเช็คความดันและชีพจรของคุณติ๊กว่าขณะทำการตรวจอยู่นั้นจะปกติดีหรือไม่ และก็ยังมีการใส่ท่อออกซิเจน เพื่อช่วยให้คุณติ๊กหายใจได้สบายขึ้นอีกด้วยครับ หลังจากนั้นก็ต้องให้คุณติ๊กคาบอุปกรณ์ชนิดหนึ่งไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณติ๊กเผลอกัดกล้องขณะทำการตรวจ แม่ดูแล้วก็คล้ายนกแก้วเหมือนกันนะครับคุณติ๊ก จากนั้นก็ต้องทำการพ่นยาชาที่คอของคุณติ๊กเพื่อให้คอชาด้วยครับ
อมไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกลืนนะคะ
อย่าเพิ่งกลืนนะฮะประมาณสัก10-15 วินาทีแล้วค่อยๆกลืน
ฮะ
อร่อยไหมครับ
ฮะ
และก็มาถึงขั้นตอนเตรียมการขั้นสุดท้าย นั่นคือการฉีดยานอนหลับครับ ซึ่งเป็นยานอนหลับชนิดออกฤทธิ์เร็ว นั่นคือหลังจากฉีดเข้าไปแล้วไม่เกิน1 นาที คุณติ๊กก็จะหลับสบายเลยแหละครับ
ครับ
เดี๋ยวโหนจะหล่อเองใช่ครับ
เดี๋ยวจะหลับไปเลยครับ
อ๋อเหรอลอยเลยเหรอฮะ
หลับไปเลยครับตื่นมาก็เสร็จไปเลย
เสร็จได้เลยเหรอฮะ
ตรวจเสร็จครับ
อ๋อครับ
2 ชั่วโมงผ่านไป
มาแล้วครับคุณหมอครับ
ครับกลับมาแล้วนะครับตื่นดีแล้วยังตื่นดียังครับ
เพื่อนผมตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วครับสลึมสลือเลยครับ
นะครับ ครับ
เอ้ยโอ้
ตื่นหรือยัง
โหตื่นตั้งแต่เปี้ยแรกแล้ว
ไม่ผมกลัวไม่ตื่นกลัวไม่ตื่น
โอ้โห แรง
คุณหมอผลเป็นไงฮะ
หลังจากทำการตรวจกันมาเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาฟังผลกันละครับแต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้ากลับมาชมกันนะครับ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ
สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการแน่นท้องท้องเฟ้ออีโนช่วยลดกรดเกินในกระเพาะอาหารอีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
คุณหมอผลเป็นไงฮะ ในกระเพาะเพื่อนผม
ที่ดูจากทางกล้องตรวจเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดีนะฮะเดี๋ยวลองเพลย์ให้ดูนิด
ดูได้ฮะดูได้ฮะ ครับครับ
เรียบร้อยดีครับ
โอ้
อันนี้เราได้อัด
โหทะลวงเข้าไปละโอ
ครับ
้
อันนี้คือ ภายในหลอดอาหารนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะถึงกระเพาะอาหารนี่
ครับครับ นี
โอ่
ตรงไหนฮะคุณหม้อฮะ
นี่เข้าไปในกระเพาะอาหารช่วงต้นแล้วฮะ
อ๋อ
ช่วงต้นของกระเพาะอาหารบริเวณนี้บริเวณกระพุ้
ครับ
งกระเพาะอาหาร
ครับ
เศษมูกเศษ
เอ้ยในกระเพาะเรามีมูก
น้ำลายอะไรนิดหน่อยมีมูกมีน้ำลายมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อ๋อเหรอฮะมันก็เข้าไปในกระเพาะแล้วก็ถ่ายออกไป
ก็ ครับเนี่ยครับจากภาพเคลื่อนไหวพวกนี้เราก็จะเห็นรายละเอียด ทุกซอกทุกมุมของกระเพาะอาหารได้นะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ครับ ครับ ร้อย ครับ
คุณหมอฮะคุณหมอผมดูแล้วกระเพาะอาหารมันขยับด้วย
แต่ ใช่ครับใช่
ตลอดเวลาไหมคุณหมอ
ตลอดเวลาฮะโดยเฉพาะเวลาที่มีอะไรเป็นรบกวนมันก็จะบีบตัว
พอมีอะไรเข้าไปปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกเลยมีอะไรมาแล้ว
ฮะ
ขยับเลย
กระเพาะอาหารก็จะไวกับลมนี่เราต้องเป่าลมเข้าไปไหมทำให้โพรงกระเพาะอาหารมันโป่งขึ้น
อุ้ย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  อ๋อพอเป่าไปบวบอย่างนี้เลยคุณหมออ๋อนี่มันกระเพาะหมูเลย
ไม่เป็นไร
เออ
<laughs> วิ่งอย่างเงี้ยคุณหมออะไรเนี่ย
ไอ้ฟองน้ำลายเล็กน้อย
อ๋อครับ
ฟองน้ำลาย
ครับ
เมื่อกี้ฉีดน้ำ
โอ้นี่ฉีดน้ำคุณหมอฉีดน้ำเออ
ล้างไว้นิด ฉีดน้ำล้างนิด แล้วก็เราก็จะดูดน้ำออกล้างพวกตะกอนอะไรต่างๆให้
ครับครับครับ
เมื่อกี้ตอนที่ผมหลับอะ
สะอาด
อืม
หลับครับเดี๋ยวลองตอนตื่นก็ได้
นี่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็นี่ไง
เห็นป่ะเห็นสงสัยใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับคือสงสัยไปอย่างนั้นนะครับคุณหมอ
เผื่อไม่แน่ใจเดี๋ยวผมทำ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้นี่คุณหมอเวลาเป่าแล้วมันพองดีเลยนะคุณหมอนะฮะโอ้จริงๆ
ครับผม
อันนี้ถือว่าเรียบร้อยใช่ไหมครับคุณหมอ
แล้วมันควรมีลม
จะนับวันนี้ยังเรียบร้อยดี
ณวันนี้ <laughs> อยากได้คำอื่นที่เพราะๆกว่านี้ อันนี้พอฟังแล้วก็ดีทีแรกแล้วก็ณวันนี้ปกติดี
ก็แล้วแต่พฤติกรรมทางการ
การ
รับประทานอาหารนะฮะการความเป็นอยู่
รับประทานอาหารครับ
สรุปนะผมคิดว่านะคนเรานะต้องหมั่นสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเราผิดปกติจากคนอื่นหรืออะไรหรือเปล่า
ใช่ เออ
นะบางทีก็หาคำตอบไม่ผิดเรารู้สึกว่าเราผิดปกติ ถ้าเลยไม่แน่ใจคุยกับแพทย์ดีที่สุดนะพบคุณหมอดีที่สุดนะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับมาให้ความรู้กับเราครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นุสนกลัดเจริญครับขอบคุณ
ครับยินดีครับ ครับยินดี
ขอบคุณมากครับคุณ
ครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอครับ
ไป ออก
พยังชั่ว
ไปแล้วไปจ่ายตังค์ซะด้วย
อะ
ไปจ่ายตังค์ด้วยสิ
เรื่องอะไร
เอาละครับวันนี้ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะอักเสบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไปตรวจกันแล้วกันเดี๋ยวอะไรนี่ทำอะไรอะไรจะทำอะไร
จะล้างท้อง
ล้างท้องทำไมก็สะอาดดีแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
แหมมันต้องสะอาดมากกว่านี้เอาให้มันไม่มีอะไรเลยล้างเลยล้างให้สะอาด
เหรอ เฮ้ย
อะไร
ผงซักฟอกก็ไม่เขาล้างท้องจากผงซักฟอกเองแล้วเขามีน้ำยาของหมอเหมอเขาไอ้บ้า
อ่ะ เอ้ย พื้นยังสะอาดเลยแล้วภาษาอะไรท้องจะไม่สะอาดแม่
ไอ้บ้าเอ้ยอย่าโอ้โหดูฟองฟอดเอ้าฟองฟอดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะทำไงจะกรอกของเลย
จะล้างเลยกรอกเข้าไปแล้วคั่ว แล้วก็สะอาด
เหรอ อ๋อเอาแล้วแต่ตามใจงั้นเอา
เฮ้ยเฮ้ยกิ๊ก เฮ้ยไม่ทักเลยเหรอไม่อะไรเหรอ
มาแล้วแต่
โอ้อยู่คนเดียวด้วย เออ ไม่มีใครทัก
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรง